안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของ chiquita นะครับ เพราะว่า YG Life เนี่ยได้เปิดตัวบทความใหม่ออกมาพูดถึง chiquita เด็กฝึกนะครับที่อายุน้อยที่สุดใน Baby Monster เป็นน้องเล็กของวง แล้วก็ใช้เวลาฝึกเนี่ยที่สั้นที่สุดในวง Baby Monster กันด้วย ข้อความจาก YG Life นะครับได้บอกว่า chiquita นั้นเป็น member ที่อายุน้อยที่สุดในวง ในตอนนี้กำลังอายุ 13 ปี แต่ว่าล่าสุดเนี่ยน้องก็ถึงวันเกิดแล้วก็คือ 14 ปีแล้วนะครับ เป็นสมาชิกที่อายุน้อยที่สุดที่เดินทางมาจากประเทศไทย ประเทศเดียวกันกับ lisa แบล็คพิงค์ chiquita นั้นนะครับได้เข้ามาอยู่ในโปรเจกต์ของการเตรียมตัวเดบิวต์ Baby Monster หลังจากที่มาเป็นเด็กฝึกในค่ายเนี่ยได้เพียงแค่ 3 เดือนเท่านั้น เพราะว่าป๋าหยางนั้นนะครับรับรู้ได้เลยถึงศักยภาพที่เต็มเปี่ยมของ chiquita และก็ถูกชะตามากเลยตั้งแต่วันแรกสำหรับการประเมินนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เลยถูกคัดเลือกเข้ามาอยู่ใน Baby Monster ทั้งๆที่เพิ่งจะมาอยู่ได้ไม่นาน แถมยังบอกนะครับว่าเธอนั้นเป็นผู้ที่ไม่มีความเกรงกลัวใดๆ และมีความเป็นธรรมชาติในตัวเองสูง ทันทีที่เห็น chiquita ในการประเมินสิ้นเดือนครั้งแรก ฉะนั้นก็อยากให้เธอเข้าร่วมในวงแบบทันที ซึ่งคำพูดนี้เนี่ยป๋าหยางก็ได้พูดไว้ในคลิปของ CHIQUITA Introducing เช่นเดียวกันนะครับ แถมยังบอกด้วยว่า chiquita นั้นเป็นคนที่มีพัฒนาการที่ดีมากๆ รวดเร็วสุดๆ ในภายใต้การฝึกฝนของระบบ YG มีเสียงที่ไพเราะ มีโน้ตที่ดีมากๆ ขึ้นโน้ตเสียงสูงได้นะครับ แล้วก็มีเสียงที่ใสบริสุทธิ์ เป็นจุดเด่นของ chiquita เลย เรื่องของการฝึกเนี่ยว่าดีมากๆแล้ว แต่ว่านอกจากตอนอยู่ในห้องซ้อมแล้ว chiquita ก็ยังเป็นคนที่สร้าง energy บวกให้กับทุกคน เป็นคนที่มีพลังงานล้นเหลือ มีรอยยิ้มที่สดใสเต็มไปด้วยมุมที่น่ารัก ทำให้ chiquita เนี่ยเปล่งประกายไปด้วยพลังงานทุกๆช่วงเวลา และก็ทำให้ทุกคนนั้นเข้าใกล้ มีรอยยิ้มที่สดใส แถมยังมีพี่ lisa เป็น role model นะครับ ป๋าหยางยังบอกมาเลยว่าในฐานะของโปรดิวเซอร์ chiquita นั้นเป็นเด็กที่พิเศษมากๆ เป็นเด็กที่พิเศษที่สุด สักวันหนึ่งหวังว่าจะได้เห็นเธอนั้นเป็นศิลปินที่ได้รับความนิยมเหมือนกับ lisa และมีอิทธิพลไปทั่วโลก บทความของ YG Life เนี่ยก็คือพูดถึง chiquita ตั้งแต่เข้ามาอยู่จนมาถึงตอนนี้กันเลยทีเดียว แต่ละอย่างเนี่ยมีแต่คำชื่นชมเต็มไปหมดเลยนะครับ ป๋าหยางดูมั่นใจในตัว chiquita มากๆ ไม่อย่างนั้นเนี่ยไม่ดึงตัวเข้ามาอยู่ใน Baby Monster เพราะว่าป๋าหยางเลือกแล้วปักเมนแล้วนั่นเองนะครับ และดูเหมือนว่าป๋าหยางเขาตาถึงจริงๆนะครับทุกคนทันทีที่แฟนๆหลายๆคนเห็นหน้า chiquita ตั้งแต่วันแรก โดยที่ยังไม่รู้เลยว่าคนนี้เป็นใคร ใครคือคนไหนคนไหนคือน้อง canny คนไหนคือ chiquita แต่ว่ากลับทำให้ทุกคนนั้นสะดุดสายตาแล้วก็ตกหลุมรักได้ง่ายๆเลย และก็รอคอยการที่จะได้เห็นรูปภาพหรือคลิปวิดีโอเพิ่มเติมของ chiquita จนมาถึงในทุกวันนี้นะครับ chiquita เนี่ยเป็นคนที่ทำให้หลายๆคนนั้นรู้สึกว่านี่แหละคือไอดอลตัวจริง นี่แหละคือสิ่งที่ทุกคนรอคอยเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ของ YG นะครับมี chiquita แบบนี้แล้วแฟนๆ หลายๆ คนบอกเลยว่า Baby Monster นั้นต้องปังแน่นอน member ทุกคนครบเครื่อง และ chiquita ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ Baby Monster สำหรับคลิปนี้เราแวะมาอัปเดตเรื่องราวของ chiquita ให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับ บอกเลยว่ากระแสดีจริงๆ คลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลย คิดว่าข้อความจาก YG Life นั้นถูกต้อง 100% เป๊ะๆยังไงกันบ้างก็มาบอกกันได้เลยนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้ว กลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับทุกคน สวัสดีครับ อันยอง